สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับ LISA in Chicago วันแรก ที่เรียกได้ว่าวันนี้ LISA ก็มาแจกความสดใสแต่เช้าอีกแล้ว กับการโพสต์ IG ของเธอ LISA มาโพสต์คลิปสุดน่ารักที่ราวกับตุ๊กตาที่มีชีวิต เมื่อแฟนๆ ได้เห็นเนี่ยก็เข้าไปกดถูกใจกันอย่างมากมาย วันนี้รอบ sound check นะคะเพื่อนๆ LISA เนี่ยมาพร้อมกับลุคสุดเท่ชุดที่เธอสวมใส่รอบ sound check มาในลุคของสาว Celine สุดเท่แบบตะโกน เพิ่มเติมคือทรงผมสุดน่ารักที่ตะมุตะมิมากๆ LISA แจกความสดใสให้แฟนๆทั่วคอนเสิร์ต เธอโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆ ด้วยสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุขกันนะคะ ชาวเน็ตมากมายเมื่อเห็น LISA ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า LISA น่ารักมากๆ แล้วเวลาที่ดูคลิปของ LISA เนี่ยทำให้รู้สึกว่ามีพลังแล้วก็มี energy ทำให้มีความสุข และอีกหนึ่งในไฮไลท์ที่เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆชิคาโกไม่น้อย นั่นก็คือการแรปของ LISA ที่เรียกได้ว่าเธอแรปได้สุด swag พร้อมกับลีลาการเดินสุดเท่และทรงพลัง LISA เธอแรปได้อย่างมืออาชีพนะคะเพื่อนๆ ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ พร้อมโปรยเสน่ห์ให้แฟนๆ ของเธอทั่วทั้งคอนเสิร์ต และแอดมินก็ขอหยิบยกเรื่องราวน่ารักน่ารักในทวิตเตอร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ เมื่อมีaccount หนึ่งได้โพสต์ภาพชายหนุ่มที่ใส่ชุดทักซิโด โดยเขาระบุว่าเป็นพี่ชายของเขาที่ชื่นชอบ LISA BLACKPINK มากๆ และจะไปดูคอนเสิร์ตของ BLACKPINK เขาตั้งใจใส่ชุดทักซิโด เผื่อว่าถ้าได้พบกับ LISA จะขอเธอแต่งงาน ซึ่งเมื่อชาวเน็ตได้เห็นเนี่ยก็ต่างแสดงความคิดเห็นว่า คุณต้องไปต่อคิวก่อน เนื่องจากคนที่ชื่นชอบและต้องการจะแต่งงานกับ LISA BLACKPINK นั้นมีมากมายทั่วโลกนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดน่ารักของ fanboy ที่มีให้กับ LISA BLACKPINK และไม่ว่า World Tour ไหน LISA ก็ยังคงได้รับการตอบรับจากแฟนๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเสมอ fanboy fangirl ต่างร้องเรียกชื่อของ LISA ดังกึกก้องไปทั่วคอนเสิร์ต แฟนๆ ต่างร่วมร้องเพลงกับ LISA ทั้งร้องทั้งแรปไปกับเธอนะคะ Energy ของ LISA เนี่ยเหลือล้นมากๆนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าไม่ใช่ท่อนร้องของเธอเนี่ยแต่ LISA ก็ยังร้องคลอตลอด สีหน้าและแววตาของ LISA ดูมีความสุขแล้วก็สนุกสุดๆ กับ World Tour ในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อชาวเน็ตเห็นเนี่ยก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ขนาดดูผ่านคลิปยังสนุกสุดมัน แล้วก็มีความสุขขนาดนี้ ในคอนเสิร์ตจริงจะต้องมีความรู้สึกที่สนุกสนานกว่านี้มากๆ ชาวเน็ตมากมายต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการไปชมการแสดงสดของสาวๆสักครั้งในชีวิต นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆแฟนคลับที่ได้เข้าชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ เมื่อได้พบเห็น LISA ก็ต่างชื่นชมในความน่ารักของ LISA มากๆ แล้วเรายังคงได้ยินกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาที่แฟนๆ ได้พบตัวจริงของ LISA ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า LISA ตัวจริงสวยมากๆ น่ารักมากๆ สมกับการรอคอยที่ได้เห็นเธอ และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ